วันนี้มาทำบุญตักบาตรที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายตั้งอยู่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์พิมายเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทย ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม เป็นปราสาทหินทรงขอมโบราณแบบบาปวน ประกอบด้วยปราสาทหินในสมัยอาณาจักรขอมที่ใหญ่โต และมีความงดงามสมบูรณ์มากค่ะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่1ราวศตวรรษที่ 16 ต่อมาได้ต่อเติมอีกครั้งในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เพื่อใช้เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์และเปลี่ยนเป็นพุทธศาสนานิกายมหายานในเวลาต่อมา ปราสาทหินพิมายสร้างขึ้นตามความเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์และโลกมนุษย์ ลักษณะผังของปราสาทหินนั้นสร้างขึ้นคล้ายเขาพระสุเมรุ มีองค์ปราสาทเป็นประธาน ซึ่งอยู่ใจกลางของเทวสถาน เป็นเสมือนทางเชื่อมระ